สวัสดีจ้ะทุกคน เพราะว่ามาแล้ว มาอีกแล้วจ้ะ คลิปนี้มาทำมาม่าเกาหลีกันจ้ะ นมเนาะ ใส่นม ให้มันเดือด ลวกเส้นก่อนเนาะ น้ำคานิสั้น ใส่ประมาณครึ่งกระป๋อง วันนี้ใส่อะไรดา แอคเซสซอรี่ เครื่อง วันนี้กินเป็นรสเผ็ดเนาะ นมใหม่ปิดก่อน ใส่ลงไป สองซอง สองคน คน หอมมาก ผงโรยข้าว สาหร่าย สาหร่ายโรยข้าว อ๋อ อันนั้นในซอง ท็อปปิ้ง อันนี้เผ็ดคูณสองนะ ถ้าว่าเผ็ดกว่านี้จะกินไม่ได้ ไส้กรอกซีพี ไข่ ไข่ออนเซ็นจ้ะ โอ้โห ไข่ลวก ไข่กุ้ง สารพัดไข่เลยนะ ชีสจ้ะ ชีสก็ติดกัน เสร็จแล้วฉันก็เปิดไฟให้มันร้อน ชีสสามแผ่น เชดดาร์ชีสนะ จุกๆ จ้ะ นี่ เปิดไฟอ่อนๆ ปิดฝา ฟุบ เรียบร้อย ร้อนแล้ว อุ้ย ไข่แตก น่ากินนะทุกคน นี่ มาจ้ะ ซิมเบิ่ง